หลุง ตั้งแต่นี้ไปหน้าสู่เจ้าสู่ท่านทั้งหลาย ก็มีมาก้าขึ้น มีอยู่ มีใจ๋ไป มีโจค มีลาภ แป๊ข้าศึกศัตรูก็พลา แม่นจักนี้ปันมา แม่นจักหาปันได้ เงินคำต้องใจ๊ไหลมาเทมา เหมือนกับมั่งกับปรารถนา พระพุทธเจ้าได้เล่าไว้ว่า สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ปะระมัง สุขัง
บ่าเดี่ยวนี้
คนเมืองเปิ้นว่าปี๋ใหม่ คนไทยเขาเรียกสงกรานต์ บางคนก็ลาหยุดงาน ไปแอ่วสงกรานต์ปี๋ใหม่ หมู่เฮาก็ปิ๊กบ้านขะใจ๋ ไปแอ่วปี๋ใหม่ ปิ๊กไปบ้านเฮา
สงกรานต์บ้านเฮาม่วนแต๊ ดำหัวป้อแม่คนแก่คนเฒ่า ขอเจิญไปแอ่วตวยกั๋น ไปฮู้ไปหันประเพณีเฮา กิ๋นเอื้องเสียงซึ้งซึ้งใจ๋ ไปแอ่วปี๋ใหม่ปิ๊กไปบ้านเฮา
คนเมืองเปิ้นว่าปี๋ใหม่ คนไทยเขาเรียกสงกรานต์ บางคนก็ลาหยุดงาน ไปแอ่วสงกรานต์ปี๋ใหม่ หมู่เฮาก็ปิ๊กบ้านขะใจ๋ ไปแอ่วปี๋ใหม่ ปิ๊กไปบ้านเฮา
ปอเข้า 3 เดือนจะต้องจั๊น ก. อยู่สมัยนั้น แต่อยู่จั๊น ก. ได้ 3 เดือน ครูเสียเอาไปอยู่กับฉันนู่น ฉันก็เลยกั๋วน้องออกก่อน ก็ฉันก็ขยับขยันก็ออกไป ฉันออกเรียนพร้อมกั๋น สวยที่ไหน
สรุปแล้วคือ สรุปแล้วตั๋วซ้ำจั๊น
เพราะผม
น้องขึ้นไปตัน
เออ ผมจะเก๋มาได้ละ เก๋มาได้ละ เพราะว่าน้องจะออกก่อนเลย
แต่แสดงว่ามันบ่ใจ้ ผมบ่ใจ้ซ้ำจั๊นปี๋เดียวนี่
ปี๋เดียวอันนั้น
ปออ่อนกว่าตั๋ว 2 ปี๋ ปี๋เดียวนี่นะ
หมายถึงว่าไอ้ป้อจะเข้าจั๊น ก. แล้วอยู่ ก. ปี๋นึ่ง
เออ น่ะ บ่ต้องอายน่ะ
แถมปี๋นึ่งคือ ป.1 แต่ว่าเสียไปอยู่จั๊น ก. น่ะ 3 เดือนละขึ้นไปบนนู่น
อ๋อ
ครูออกเลยค่ะ
เออ ปอแอดวานซ์มาเถอะ
ไอ้ห่า เสียลูกหมด
ไว้หน้าปี๋เลยแหละ นี่ถ้าเกิดว่าน้องจบก่อนคนไทยนี่นะ อายเท่าๆ นี่นะ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ครับ เมียมัน เมียมันติ้วหูน้อย ติ้วขึ้นบนนี่ คือเขานอนนอนเนาะ กะตีมิดอะ วันนี้ก็ไม่วงยันกูแข็งนี่ บุกหลังตา อย่างเงี้ยผมก็เปิดปุ๊บนะครับ ผมมายันนะครับ ลงหน้าต่างแล้ว ผมแบบผมเบาสักอย่าง ลงหน้าต่างเนี่ย ไล่ลงน้ำมาโน่นนี่
หมานธรรมดานะ เห็นงานพนุเนาะ โอ้ เด็กแบบเด็ก
บ่เห็นแล้วครับ
แต่แม่นก็แม่น
อยู่พนาสิ
ลูกพ่อนี่เป็นนี่เก้าคนพร้อมลูกหวานเนี่ย ที่พ่อแม่ส่งเฮียน หนึ่งลุงหวาน ไอ้เกเรหลวง สองเวียง ไอ้เกเรน้อย ตีได้เฮียนอี นอกนั้นบ่ได้เฮียน
ยังแค่น้อย ยังตัวไปทอไปเชียงใหม่พุ้นนี่ เป็นส่งไปเฮียนหนังสือเชียงใหม่พุ้น บ่แม่นเลยไปตีมวยละปูนพุ้น
ที่มันจบ ม.25 สมัยนั้นก็เหมือนจบ ม.6 แต่สมัยนั้น มศ 5 เป๋นครูได้นะ ว่ามันก็
ถ้ามี
ประวัติก็ยังฮู้ตี้
ปู่ทวดส่งไปเฮียน แบกคันไถ ควาย เฮ้ย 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 ซ้าย ซ้าย ขวา ขวา
อ๋อ
อยู่ ป.4 ป้าน้อมก็ผู้หญิง ป้อก็ผู้หญิง แม่ติ๊กก็ผู้หญิง บ่มีใผยะนะ อันนี้ก็ไปเป๋นคนขับรถ ไม่มาเลยนะ เมียก็เป๋นน้อยอยู่ อี่แก้วก็เป๋นหญิง ไอ้นี่ก็ยะนะ
เอกมนุนี่ก็ให้อะ ประกันอยู่
ไปไง อันนี้ก็เลยมาเกิดเนี่ย
มีใผจ้วยก็เนี่ย
นี่ฮักน้อง ไอ้เอกนี่น้อยๆ แดงๆ อยู่ในอู ยายคำ ยายกล้วยบวชชีเฮาก็บ่กิ๋น เอาเนาะ เอาเนาะ กล้วยบวชชีฮ้อนตกใส่เอก ต๋าย เฮ้ย ใส่จื้อเอก ตั้งว่าเอกดู แก้วไอ้จันเลย นี่ตั้งจื้อมัน
เหรอ มีคนตั้งเหรอ ตัวยังบ่ตั้งจื้อ เปิ้นว่าโรเบิร์ตตี้ไหน มันเป๋นจื้อฝรั่งเนี่ย บ่ตั้งจื้ออนุชาอีก
อนุชา
โรเบิร์ตก็ได้ โรเจอร์ก็ได้แล้ว
พยายามคือมันคล้องจองเลย
ตั้งอย่างอนุชา
อนุชา มีไหน อนุชา วันจันทร์ อะไรก็ดวงจันทร์
วันเพ็ญ
วันเพ็ญ ดวงเดือน นี่ขันแก้ว มาตั้งคู่กั๋น
ตั้งจื้อได้บ่ใช่ไหม
จื้อได้นะ
จื้อได้ครับ
แต่มันมีไปคล้องจองแก่ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ วันเพ็ญ ดวงเดือน
ดวงจันทร์แล้วก็แก้วมันพร้อมกั๋นกับดวงเดือน ดวงจันทร์ ดวงเดือน อยู่เพ็ญชอบบ้านกับวันเพ็ญ
เราก็กึ๊ดเถิงจื้อแบบโบราณ มันปันนี้บ่ได้
บ่ได้กึ๊ดอะ
คำพูด
ไอ้จริง จริงลึกๆ นี่ฉันบ่ได้ตั้ง ฉันบ่ได้ตั้ง
แต่ตันเลี้ยงปิ๊งอยู่
เลี้ยงหมด
ก็จื้อจะหมดหรอก จื้อเป๋นจื้อดั้งเดิมหมดเลยเหมือนกั๋น ดั้งเดิม